งูนะฮะแล้วเราก็ไปโอ้โห2ร้านนะครับสำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elastic Shop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมฮังเทงงูเฮ้ยไม่ใช่เกมดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel นะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวตัวละครฮังเทงงูนะฮะก็เมื่อกี้พูดชื่อผิดเลยนะครับผมโอ้โหกลายเป็นเกมฮังเทงงูไปซะแล้วผมบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับผมทรัพยากรที่ผมเสียไปคือเยอะมากๆในการปั้นตัวละคร SP ขึ้น4ดาวฟ้านะครับผมบอกเลยว่าไอตัวนี้จี๊ดมากๆจี๊ดกว่าตัวละครอื่นๆสุดๆนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวเขานะครับผมเป็นทั้งสายแท้งแล้วก็ damage ได้ด้วยซึ่ง skill นะครับผมเพื่อนๆอยากรู้ว่ามันทำอะไรได้ต่างๆไปดูท้ายคลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมปักไว้ให้ละกันนะครับผมโอเคซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมหลักๆของเขาเลยนะครับผมก็จะเน้นทำ damage แล้วก็รวมถึงสร้างแจก buff ให้กับเพื่อนของเราได้ด้วยนะครับผมมาพูดไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราก็จะพาทุกคนมาดูพลังแฝงต่างๆนะครับผมว่าผมใส่อะไรให้กับเขาบ้างนะครับผมเริ่มที่อย่างแรกเลยละกันนะฮะก็จะมีเพิ่มหลบหลีกให้กับตัวเองนะครับผมแล้วก็รวมถึง skill ใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ด้วยนะครับและอย่างต่อไปเลยคือการสร้างโล่ให้กับเพื่อนนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมยังไม่ค่อยมี skill ที่เอาไว้สร้างโล่และผมรู้สึกว่าต้นเกมเนี่ยถ้ามีอันเนี้ยเข้าไปอาจจะทำให้ทีมของเราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็เลยเน้นสร้างโล่ไปรวมถึงฝั่งขวานะผมเป็นการฮิวเลือดทุก turn นะครับผมยืนในสนามได้นานๆเนาะโอเคสำหรับสมุด skill ตอนนี้ผมปลดล็อกแค่ช่องเดียวนะผมก็ใส่เป็นความเร็วนะฮะเพราะว่าสำหรับผมอะมันตามตัวละครตัวนี้ก็จำเป็นความเร็วมากๆเลย <laughs> เอาตรงๆผมก็รู้สึกว่ายังต้องการความเร็วอยู่ดีสำหรับฮังเทงงูนะฮะโอเคเพราะเดี๋ยวออกช้ากว่าตัวละครอื่นแล้วโดนกระทืบตายก้อนนะฮะซึ่งตัวผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะลงคลิปสุ่มก่อนหรือลงคลิปรีวิวก่อนนะฮะก็ดูอะไรก่อนก็นั่นแหละครับผมลงนั้นก่อนนะซึ่งฮังเทงงูเนี่ยผมก็อย่างที่บอกไปเลยคือมันกลายเป็นลูกรักผมไปแล้วนะครับผมมันดูเท่และสุขุมหล่อมากๆนะครับผมคือแบบของจริงอะตัวละครตัวนี้ผมแบบชอบมากๆและอวยมากๆนะครับผมคือแบบปั้นให้สุดอะอะไรประมาณนั้นนะครับผมและเพื่อนๆอยากให้ผมทำ SP ตัวละครตัวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ละกันนะครับเพราะสำหรับผมเนี่ยตัวละคร SP 4 ดาวฟ้าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเก่งพอๆกับตัวละคร SSR 1 ดาวลุงแล้วนะครับถ้าพูดตรงๆเลยแต่ข้อเสียมันคือยังปลดล็อกได้ไม่ครบทุกช่องนะครับผมแล้วก็อันนี้ยังอัพได้ไม่สุดนะฮะอะไรประมาณนั้นแต่โดยรวมแล้วสำหรับผมถือว่าดีแล้วครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกับอันดับที่6ก่อนนะครับผมแล้วก็ไปอันดับที่5นะครับผมมา ทีมที่เราจะเจอนะผมก็จะมีเซนอิสึชิโนบุคิวจูโร่ทั้งสองร่างนะครับผมแล้วก็ตัวละครดาคิผมขาวเหมือนเดิมนะครับผมมา let's go มากันก่อนนะครับผมชิโนบุได้สับไปก่อน 200,000 กว่าแล้วก็สับไปอีก1รอบ 200,000 กว่าเหมือนกันนะซานิมิได้ปล่อยพัดลมขึ้นเต่าไป 980,000 นะครับผมแล้วกิยูเรา1.6 ล้านและติดบ้ายไป2ตัวละครเลยนะครับผมก็จะมีชิโนบุแล้วก็ดาคิแล้วเราก็ปล่อยพลังเสียงไปเลยครับผม 430,000 แล้วก็รวมถึงฮิวเลือดมันเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับผมแล้วก็ตีไปอีก 100,000 ฝ่ายตรงข้ามตีธรรมดามาเพราะติดใบนะผมแล้วเซนอิสึได้สับ 950,000 ครับผมโคตรแรงเนี่ยเป็นเซนอิสึตัวเดียวที่แรงที่สุดในเซิร์ฟนี้เลยก็ได้นะผมเพราะว่าเขาเล่นอยู่คนเดียว <laughs> แต่โหดจริงนะผมคนนี้ปั้นโหดมากๆสำหรับเซนอิสึนะครับและชิโนบุได้ปล่อย skill ตื้มไป1.7 ล้านนะครับผมแรงมากๆเลยนะครับผมเซนอิสึเกือบ dead นะฮะแล้วก็ซ้ำไป1รอบกูยังไม่ตายพอโดนไป1ล้านนะฮะและซานิมิได้สับครับผมสับไปก่อน1รอบด้วยกันนะครับผมวนท่าและกิยูได้ skill ulti แล้วครับผมตึบตึบตึบตายไป1เซนอิสึบอกว่าโอ้โหยังไม่ได้ใช้ ulti เลยตายแล้วนะครับแล้วก็สับไป1.2 ล้านนะครับรวมถึงตัวละครฮังเทงูได้ตีกองใส่หน้าน้องไปแล้วครับผมปล่อยเสียงปาไป 770,000 นะครับผมโอ้โห damage แรงมากๆเลยนะครับผมเห็นไหมรวมถึงนะครับผมตัวละครตัวนี้ก็แจก buff ให้กับเพื่อนด้วยนะผมไม่ว่าจะเป็น buff พลังโจมตีหรืออะไรนะครับผมอาจจะไม่ได้พูดโดยรวมในการรีวิวเยอะแยะในการต่อสู้นะครับเพราะว่า ข้อดีของฮังเทงูเนี่ยมันจะอยู่ที่ buff อะไรต่างๆนะครับผมอะไรประมาณนั้นถ้าอยากจะรู้ก็ต้องไปดูท้ายคลิปเอานะครับผมว่าผมจะอธิบายอะไรบ้างเนาะแต่ส่วนตัวที่จะอธิบายในคลิปนี้ตอนนี้เลยก็คือฮังเทงูนี่เป็นทั้งแทงได้แล้วก็เป็นทั้ง damage ได้นะครับผมอะไรประมาณนั้นและข้อดีของตัวละคร SP ครับผมหลอดม่วงๆเนี่ยไอตัวละครฮังเทงูเนี่ยมันเอากลายมาเป็น damage ได้ด้วยนะครับผมแล้วผมรู้สึกว่าแม่งแจ่มตรงนี้แหละสำหรับไอฮังเทงูนะฮะโอเคเลยและยังไงต่อครับผมฮังเทงูสร้างโล่ไม้กับเพื่อนๆแล้วก็ปล่อยไปเลยครับผม1ล้านครับผมเห็นไหมโคตรแรงนะครับผมนี่คือ skill ธรรมดาแล้วก็800,000ไปติด stun ด้วยนะครับผมเห็นไหมโอ้โหโดน stun ไปต่างหากโคตรแจ่มโอ้โหสุดยอดไปเลยลูกเพี้ย แล้วก็มีโล่ด้วยนะครับผมพอเราได้ skill หลอดม่วงๆเต็มผมก็จะมีการปล่อยโล่ออกมาเนาะ และ skill ของเขาก็จะแรงแบบสุดๆนะครับผมสำหรับฮังเทงูนะฮะโอเค ผมบอกแล้วว่าสีดาวฟ้านี่ถือว่าสุดแล้วครับผมถือว่าแจ่มแล้วครับผมแล้วก็สับไป 850,000นะครับผมแล้วก็สับไป1รอบ 820,000นะครับและซานิมิได้สับพัดลมขึ้นเต่าไป 480,000นะผมแล้วก็พัดลมขึ้นเต่าไป1รอบ 420,000ครับผมโอ้โหแรงแบบสุดๆและกิวได้สับ1.7 ล้านครับแล้วก็ skill ใหม่ครั้งนึงด้วยโอ้โหวันนี้เราดวงดีครับผม1ล้านปล่อยไปเลยผมขึ้นเสียง 340,000ครับแล้วปล่อยอีกรอบนึงไป 500,000โอ้โหแรงด้วยแล้วก็ stun ด้วยโอ้โห โคตรเกลียนะเห็นไหมผมบอกแล้วผมมีทั้ง CC damage ได้ผมแจ่มๆนะผมฮังเดงูทำไมเพื่อนๆยังไม่ปั้นกันอีกโอ้โหสุดยอดไปเลยนะฮะสุดยอด คือดาคิไม่ได้เล่นจบเกมครับผมโอ้โหอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ทำ damage ได้เยอะกว่าซานเดมิอีกนะฮะต่อไปนะครับผมเราก็จะมาเจอกับอันดับ5นะครับผมพลังห่าง2ล้านนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าก็เอามันไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ มาครับผมเริ่มเกมขอแบบตึงๆครับผมชิโนบุได้สับไปก่อน 401,000 นะครับผมล้างโลกกันไปก่อนและกิยูได้ใบโอ้โหใบเนซึโกะแล้วก็ใบชิโนบุด้วยต่างหากโอ้แล้วก็ใบซานิมิอีกมึงใบทุกตัวแล้วนะเนี่ยโอ้โหแล้วตีหลบหลีกได้ผมถือว่าดีแล้วก็เราก็ล้างติดครับผม 601,000 ทำ damage ไปแล้วก็ล้างโลกกันไปก่อน 490,000 โอ้โหโลยังไม่หายเลยตอนนี้แล้วก็สับไป2,200,000ครับผมกิยูของเราใบถูกตัวละครด้วยนะครับผมใบตัวละครกิยูฝั่งเขาไปได้นะฮะแล้วเราก็ติดหลบหลีกโอ้โหนี่แหละครับข้อดีของหลบหลีกแล้วก็ปล่อยขึ้นเสียงไป 380,000ครับผมแล้วก็ปล่อยขึ้นเสียงอีกหนึ่งรอบด้วยกัน 150,000 ไปกันก่อนตอนนี้ยังเบาครับผมแต่เราสามารถ stun เนซึโกะฝ่ายตรงข้ามได้ก็ถือว่าดีแล้วและผมบอกเลยว่าใส่หลบหลีกมานี่คือมีประโยชน์สำหรับตัวละครทางเทงูโคตรๆว่ะชอบมากๆและชิโนบุครับผมได้เบลเบนไปกันก่อนนะครับผม1รอบด้วยกันบึ้มไปบึ้ม1ล้านนะฮะโอเคตอนนี้ยังไม่แรงมากชิโนบุได้ฮิวมาโอ้ฝ่ายตรงข้ามมีฮิว2นะครับผมและซานิมิได้สับไปสุดๆ650,000ครับแล้วก็ skill ใหม่ไหมโอ้ยังไม่ใหม่ครับกิยูเตรียมมาดามมาก่อนเพราะตอนนี้ติดใบอยู่นะครับผมและยังไงเนซึกุจะล้างติดหรือเปล่าเนซึกุล้างไม่ติดด้วยโดน stun ไป1รอบแล้วก็กิยูสับไป1,700,000และขอเบิ้ลครับผมกิยูบอกใจเย็นๆขอเบิ้ลหน่อยปึบปึบปึบ540,000ครับผมและมาแล้วผมฮังเทงูปลดล็อก พลังแฝงของเขาผมตีไป1,200,000ด้วยกันโอ้โหแล้วสมุดที่ skill ใหม่ครั้งหนึ่งคือฮังเทงูยังไม่ออกเลยนะครับผมนะตอนนี้และโอบานายตี 670,000ใส่เนซึโกะจังเนซึโกะจังบอกใจเย็นๆขอฮิวเลือดก่อนนะครับผมและผมบอกเลยว่าข้อดีของโล่ฮังเทงูนะครับผมก็จะทำให้ ดูดซับ damage พลังโจมตี 100% เลยนะครับผมอะไรประมาณนั้นถ้า damage ฝ่ายตรงข้ามไม่แรงจริงก็คือตีเราไม่เข้านะครับบอกเลยนี่แหละครับคือข้อดีของฮังเทงูที่แท้จริงนะฮะ <laughs> เห็นไหมทุกคนจะตีฮังเทงูไม่เข้านะผมถ้า damage แกไม่แรงจริงยังไงล่ะเบิ้ลไปก่อน1,500,000แล้วก็อีก600,000นะครับผมตอนนี้คือ debuff เต็มหัวเลยนะครับผมสำหรับกิยู <laughs> ตีธรรมดาไปก่อนเพราะติดใบโดนรัวนะครับผม <laughs> ทำอะไรเราไม่ได้เราก็ฮิวเลือดมากันก่อนพยายามยื้อชีวิตฮังเทงูให้นานที่สุดนะครับผมเลยเลือกที่จะใส่หลบหลีกให้กับฮังเทงูนะฮะแล้วเราก็ใบโอ้โห2ล้านนะครับผมและไม่ skill ใหม่ครั้งหนึ่งจริงๆเหรอวะเราใส่สมุดมานะเว้ย skill 2ล้านโอ้โหถ้าได้เบิ้ลอีกรอบนึงน่าจะตีแบบดีๆเลยแต่ไม่ skill ใหม่ครั้งหนึ่งนะครับเหมือนมันรู้ว่าเราอัดคลิปที่ไรนะฮะมันไม่เคยจะโชว์เลยนะครับผมโคตรจะเซ็งเป็ดเลยและตอนนี้ก็เพียงแค่รอ turn ไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับกิยูเตรียมมาดามาก่อน400,000ไอ้400,000 400,000ถูกแล้วนะครับผมแล้วก็เตรียมมาดาไป500,000เราตีคืนไปโอเคครับตบไป1รอบด้วยกันพยายามอย่าเพิ่งตายลูกพ่อโอ้โหมันตีแรงว่ะโอเคผมเนสโกะแทรก turn มาฮิวเลือดกันก่อนนะครับผมตอนนี้ไม่งั้นเดี๋ยวฮางเทงูจะตาย <laughs> และชิโนบุได้สับไป1,200,000นะครับผมและซานิมิได้เผาพายุไปก่อน1,600,000นะครับผมตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามใกล้ตายแล้วผมแต่ก็ยังยื้อชีวิตฮิวมาและใบติดไหมโอเคใบไม่ติด skill ใหม่ครั้งหนึ่งโอ้โหมึงดวงดีโอ้ยนึกว่า skill ใหม่ครั้งหนึ่งถือว่าดวงดีครับมันไม่ skill ใหม่ครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ชิโนบุโดนไปแล้วเราก็ขึ้นเสียงใส่ไป2,800,000โคตรแรงแล้ว skill ใหม่ครั้งหนึ่งบึ้ม2,100,000โอ้ stun ไป2โอ้โห ชิโนบุโดน stun กินยูโดน stun โอ้โหโคตรเกรียนผมบอกแล้ว damage แรง stun ดีโอ้โหสุดยอดครบเครื่องกระเบื้อง3รสนะฮะ เป็นตัวละครที่ damage และแทงได้นิดหน่อยนะครับผม คือผมสะใจนิดนึงนะทุกคนนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมปั้นมาแล้วผมรู้สึกแบบมีพลังฮังเทงูผมปั้นมาแล้วแบบมีพลังแล้วก็800,000ไปก่อนและ skill ใหม่ครั้งหนึ่งครับผมบอกเลยว่าเป็นล้านแน่นอน1.6 ล้านครับผมโอ้โหแรงมากและ skill เบิลอีกหนึ่งรอบด้วยกันครับผมฟับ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 600,000นะฮะโอ้โห แล้วฝ่ายตรงข้ามโดน stun ของเราอยู่ <laughs> แล้วก็ตึบตบไปตายครับผมและตอนนี้ครับผมได้ตีกองใส่หน้าปับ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 พลังขึ้นเสียงครับผมปลื้ม1 ล้านไปและตอนนี้ก็ขอเบิร์ดอีกหนึ่งรอบด้วยกันที่อย่างเงี้ยออกบ่อยโอ้โหฝ่ายตรงข้ามเหลือน้อยแล้วไงโคตรเสียดายเลยถ้าฝ่ายตรงข้ามเหลือเยอะกว่านี้เราปล่อยแบบ ulti แบบรัวๆนะผมบอกเลยว่าแม่งน่าจะโชว์ได้เยอะกว่านี้นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมถือว่าเราสามารถชนะคนที่พลังมากกว่าเรา2 ล้านได้เลยนะครับผมโอ้โหโคตรแจ่มนะฮะโอเคจบเกมอย่างสวยงามและตัวละครที่ทำ damage มากที่สุดก็เป็นใครไปไม่ได้คือฮังเทงูนะทุกคนนะ คือผมแบบมีความสุขอะคือปั้นมาแล้วรู้สึกว่า damage มันแรงกว่าชิโนบุ แรงกว่ากิยูคือผมไม่คิดว่ามันจะแรงกว่าเว้ยทุกคนโอ้โหมันสุดยอด Amazing สุดๆนะฮะและผมปั้นมาเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าผมชนะอันดับที่5ได้ผมคนที่พลังประมาณ7 ล้านที่ผมตีให้ดูเมื่อกี้แหละคือชนะได้นะผมแบบสุดยอดอ่ะคืออาจจะไม่ชนะทุกตาหรอกแต่ผมสามารถชนะได้ตอนผมเล่นคิวจูโร่ผมไม่สามารถชนะได้เลยนะครับผม คือข้อดีของตัวละครอย่างที่บอกไปฮังเทงูนะครับผม damage เขาแรงครับทุกคนและรวมถึงนะครับผมเขาจะมีพวก buff นะครับผมที่จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนด้วยและมี debuff นะครับผมที่จะแจกให้กับเป้าหมายด้วยคือการ stun นั่นแหละแล้วผมรู้สึกว่าไอ้ debuff stun ของไอ้ตัวฮังเทงูเนี่ยมันโกงมากๆนะครับผมและ damage มันก็เวอร์ด้วยรวมถึงมีโล่ที่ดูดซับ damage 100% ด้วยนะครับโอ้โห แจ่มแจ่มว้าวแบบสุดๆนะครับผมสำหรับฮังเทงูผมบอกเลยโอเคผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปวันนี้เพียงนี้แหละนะครับผมและเจอกันบ๊ายบายครับ skill ที่1สร้างความเสียหาย 120% นะครับผมโจมตีทุกตัวละครและมีโอกาส 80% ที่จะสามารถลดพลังโจมตี 20% ของเป้าหมายได้ซึ่ง debuff ตรงนั้นก็คือ debuff หูอื้อนะครับผมและรวมถึงจะมีโอกาส 50% นะครับที่จะแจก debuff stun ได้ด้วยนะครับผมและ damage ของ skill นี้นะครับจะแรงขึ้นถ้าตัวละครของเรานะครับมีหลอดม่วงๆเต็มไปนั่นเองนะครับผมก็จะเพิ่มพลังโจมตี 50% ของ skill นี้เลยและรวมถึงนะครับตัวละครของเราก็จะโดน damage ลดลง 10% ด้วยนะฮะ skill ที่ 2 เพิ่มพลังโจมตี 20% HP 40% ความเร็ว 30 หน่วยนะครับผมเมื่อเริ่มเกมมานะครับตัวละครของเราจะได้รับปิดผนึกนะครับก็คือการที่ลดความเสียหายเพิ่มขึ้น 40% นะครับและถ้าพลังโจมตีที่ตีมานะครับผมเบาไปเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็จะสามารถหลบหลีกได้ด้วยนะครับผมแบบว่า block damage ได้นะฮะและรวมถึงนะครับตัวละครของเราก็จะแจก buff ความขี้ขลาดนะครับผมให้กับตัวละครที่พลังโจมตีมากที่สุดของทีมของเราได้ซึ่ง buff ความขี้ขลาดก็คือเป็นการลดความเสียหายเพิ่มขึ้น 10% นะครับผมให้กับเพื่อนของเรานะครับ และตัวละครที่มี buff ขี้ขลาดอยู่นะครับผมถูกโจมตีก็จะเป็นการแบ่งหรือว่าแชร์ damage ให้กับตัวละครฮังเทงูได้ด้วยนะครับผมทำให้ตัวละครตัวนั้นอึดขึ้นและก็ตายยากขึ้นนะครับเพราะว่าแบ่ง damage ที่ได้รับกับฮังเทงูนั่นเองและถ้าเพื่อนที่ถือ buff ความขี้ขลาดตายนะครับผมตัวละครฮังเทงูนะครับก็จะได้หลอดม่วงๆเต็มหลอดเลย skill ที่3นะครับพลังโจมตี 300% นะครับผมให้กับทุกตัวละครเลย ถ้าตัวละครของเราเนี่ยผมปล่อยภาพลวงตาให้กับเป้าหมายได้นะครับผมจะเป็นเหมือนเป็นโล่แหละนะครับผมซึ่งโล่ตรงนี้นะครับผมมันเขียนไว้ว่า จะดูดซับพลังโจมตีเนี่ยผม 100% เลย ซึ่งถ้าตัวละครที่พลังโจมตีนะครับผมน้อยกว่าฮังเทงูนะครับผมโจมตีเรานะครับก็จะเป็นการดูดซับ damage 100% เลยนะครับผมถ้าเข้าใจไม่ผิดเนาะรวมถึงในของความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับผมจะเพิ่มขึ้น 15% ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าแรงขึ้นแบบสุดๆแน่นอน และรวมถึงนะครับถ้าตัวละครของเรานะครับผมถูกเป็นการโจมตีครั้งแรกนะครับผมในทุกๆ turn นะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหาย 2% ให้กับตัวละครเพื่อนเราได้ด้วย เมื่อเริ่มเกมมานะครับผมตัวละครของเขาก็จะเป็นการแจก buff ให้กับเพื่อนๆนะครับผมซึ่ง buff แรกนะครับผมก็จะให้กับตัวละครที่ความเร็วมากที่สุดนะครับผมเป็นการที่ต้านทานความเสียหายเทียบเท่า 20% ของพลังชีวิตของฮังเทงูและความเร็วเพิ่มขึ้นอีก 20% ด้วยกันนะครับผมรวมถึง buff ที่2นะครับผมก็จะให้กับเพื่อนที่ พลังโจมตีสูงที่สุดนะครับผมก็จะเป็นการต้านทานความเสียหาย 20% ของตัวละครฮังเทงูและโบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้น 20% ด้วยกันนะครับผมและ buff ที่3นะครับผมที่ให้เนี่ยผมก็คือให้กับตัวละครที่พลังป้องกันสูงที่สุดของทีมเรานะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับผมก็คือความต้านทานเพิ่มขึ้น 20% และก็ลดความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับผมและ buff สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นการให้เพื่อนที่ตัวละครสุดท้ายที่ยังไม่มี buff นั่นแหละนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นการที่ได้รับโบนัสรักษาเพิ่มขึ้น 20% นะครับผมและถ้าหลอดม่วงๆของเขาเต็มนะครับผมตัวละครของเขานะครับผมก็จะเป็นการได้รับ buff ปิดผลึกนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับผมจะเป็นการที่การลดความเสียหายเพิ่มขึ้น 40% เมื่อถูกโจมตีนะครับผมพลังโจมตีที่น้อยกว่า 10% ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครฮังเทงูนะครับผมก็จะสามารถบล็อก damage ได้นะผมทำให้ไม่โดน damage อะไรเลยนะครับผมถ้าตีมานั่นเองนะจ๊ะ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.